เรื่องปัญหานอนไม่หลับเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของคนจำนวนมากเลยนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยก็พยายามที่จะมองหาตัวช่วยว่าจะทำยังไงดีให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นไวขึ้น หลับสนิทนานมากยิ่งขึ้น ในประเทศไทยเองเนี่ยหลายๆคนมักจะพูดถึงอาหารเสริม ไม่ว่าจะเป็นเมลาโทนิน หรือว่ากาบานะครับเพราะมีการทำ marketing ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เราเคยพูดถึงทั้งกาบาแล้วก็เมลาโทนินไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วเมลาโทนินเนี่ยมันไม่ใช่ยานอนหลับ มันเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายเราหลั่งอยู่แล้ว เพื่อบิวให้เราอยากพักผ่อนนะครับเพราะจริงๆการกินเมลาโทนินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ที่ช่วยให้เราหลับ แล้วก็อาจจะเกิด side effect ได้เพราะว่ามันอาจจะไปกระทบกับการผลิตฮอร์โมนบางอย่างนะครับ ทีนี้ ตอนนี้นะครับมันมีอาหารเสริมตัวอื่น ๆ ที่กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ ผมอยากจะเอามาฝากทุกคน หนึ่งในนั้นที่กำลังฮิตมาก ๆ เนี่ยคือแมกนีเซียม ที่เขาเจอว่าแมกนีเซียมเนี่ยสามารถที่จะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยหลับได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วเดี๋ยววันนี้แถมอีก 2 ตัวครับที่กำลังโด่งดังมากในอเมริกานะครับ ก็คืออะพิจีนินแล้วก็ธีอะนีนด้วยนะครับ ทั้งแมกนีเซียมอะพิจีนินธีอะนีนเนี่ยในเมืองนอกเนี่ยแทบจะจับออกมาเป็นสูตรเลยครับ เรียกว่าเป็น sleep cocktail คือกินเข้าไปเม็ดเดียวเนี่ยรวมพลังการช่วยทำให้เราหลับสนิท แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เจ้า 3 ตัวนี้แมกนีเซียมเนี่ยมันช่วยในการนอนหลับจริงหรือเปล่า แล้วเราควรจะกินยังไงเพื่อที่จะปลอดภัยกับร่างกายของเราครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
มาว่ากันที่ Sleep Cocktail นะครับ เมื่อกี้พูดไปว่ามี 3 ตัวเนาะ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าคือที่มันโด่งดังขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ เพราะว่ามี Celebrity Scientist คือนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นเซเลบในเมืองนอกเนี่ยเขาออกมาพูดถึงไอ้เจ้าสาร supplement เหล่านี้นะครับว่าโอ้มันมีงานวิจัยแล้วก็มันมี back up science เลยเนาะแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ใช้แล้วมันก็เจอว่าช่วยในการนอนหลับได้ยาวนานขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นจริงๆ เพราะฉะนั้นทั้ง 3 ตัวนี้มันก็เลยโด่งดังขึ้นมานะครับ มีคนเอาไปผลิตเป็นแคปซูลอาหารเสริม แล้วก็พยายามทำ marketing ทำแบรนด์ขึ้นมา วาง positioning ขึ้นมาให้เป็น sleep cocktail เรียกว่า sleep trio คือ 3 ตัวนี่แหละมาช่วยกันรวมพลังนะครับ มีอะไรบ้าง ตัวที่1นะครับคือแมกนีเซียมนะครับ ซึ่งเจ้าแมกนีเซียมที่ช่วยเรื่องการนอนหลับเนี่ยครับมักจะขายอยู่ในรูปของ 2 ฟอร์ม ก็คือ 1 คือแมกนีเซียม threonate กับ 2 คือแมกนีเซียม bisglycinate คือกินเข้าไปแล้วก็คือคุณจะได้แมกนีเซียมนั่นแหละนะครับ ตัวที่2นะครับคืออะพิจีนินนะครับ และตัวที่ 3 คือธีอะนีน ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ากินในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยสามารถที่จะกินได้ทุกวันเป็น daily เลยนะครับ และสามารถที่จะช่วยทำให้เราหลับง่ายขึ้น หลับได้ลึกแล้วก็สนิท แล้วก็ทำให้เวลาตื่นมารู้สึกว่านอนหลับเต็มอิ่มรู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปเจาะ ทีละตัวเลยดีกว่าว่ามันช่วยยังไงแล้วเราควรจะกินยังไงนะครับ ตัวแรกคือแมกนีเซียม จริงๆแมกนีเซียมเนี่ยมีคนพูดถึงบ่อยมากขึ้นนะครับในทุกวันนี้เพราะว่ามันมีประโยชน์เยอะที่สำคัญคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเจอว่าประชากรโลกเนี่ย ขาดแมกนีเซียมคือเป็นแมกนีเซียม deficiency คือกินแมกนีเซียมเข้าไปไม่พอเนี่ย ครึ่งหนึ่งของประชากรโลกก็ว่าได้นะครับ คนไทยเนี่ยก็ขาดแมกนีเซียมไม่แพ้กัน เพราะฉะนั้นเขาถึงกำลังเริ่ม raise awareness ว่าเราควรจะกินแมกนีเซียมให้พอ เพราะมันสำคัญกับ overall health แล้วก็เจอว่าแมกนีเซียมช่วยเรื่องการนอนหลับด้วยนะครับ ถามว่าทุกวันนี้เราควรจะกินแมกนีเซียมปริมาณวันละเท่าไหร่นะครับ ตัวเลขที่ผมไป research มาเขาเจอว่าควรจะกินอยู่ในช่วงประมาณ 300 ถึง 400 มิลลิกรัมต่อวันขึ้นอยู่กับอายุเพศ แล้วก็สภาพร่างกายนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเพศชายเนี่ยก็ต้องการมากกว่าผู้หญิงนะครับ แก่ขึ้นอาจจะต้องการไม่ได้เยอะเท่าตอนเด็กๆนะครับ คนท้องอาจต้องการแมกนีเซียมสูงขึ้นกว่าผู้หญิง ธรรมดาปกติที่ไม่ได้ท้องนะครับที่ถามว่าแมกนีเซียมจำเป็นยังไง ตอนเด็กๆที่เราเรียนมาคือแมกนีเซียมสำคัญกับระบบประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับจริงๆแล้วมันยังช่วยสร้างกระดูกคุมน้ำตาลในเลือด แล้วก็ช่วยเรื่องคุณภาพการนอนด้วยแมกนีเซียมเนี่ยครับพอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายก็ใช้ไปแล้วมันก็หมดไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องกินแมกนีเซียมเข้าไปเรื่อยๆ ทุกวันเพราะมันเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายเนี่ยต้องใช้อยู่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับ ถามว่าแล้วเราควรจะกินแมกนีเซียมในรูปแบบไหนทำไมไอ้เจ้าแมกนีเซียม threonate แล้วก็แมกนีเซียม bisglycinate หรือว่าแมกนีเซียมไกลซิเนตตัวเดียวกันนะครับถึงเป็นที่นิยมมากกว่าแมกนีเซียมในรูปแบบอื่นๆ เพราะว่าเจ้าแมกนีเซียมใน 2 ฟอร์มนี้นะครับมันสามารถที่จะดูดซึมได้ดีในร่างกายนะครับถ้าเกิดว่า กินสารประกอบที่แมกนีเซียมที่ดูดซึมได้ไม่ดีเนี่ยปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือเราอาจจะเกิดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับทางเดินอาหารก็คืออาจจะคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ท้องเสียได้ แต่ 2 ตัวนี้ดูดซึมดีก็เลยจะไม่ค่อยเป็นปัญหานะครับแล้วทั้ง 2 ตัวนี้ครับมันสามารถที่จะข้ามสิ่งที่เรียกว่า blood brain barrier คือข้ามเข้าไปในสมองได้เร็วมาก คือบริเวณรอบนอกสมองของเราเนี่ยครับมันจะมี กำแพงเมือง มีด่านตรวจคนเข้าเมืองที่เข้มงวดมากในการสกรีนว่าอะไรจะวิ่งเข้าสมองได้ไม่ได้นะครับ ไอ้เจ้าแมกนีเซียม 2 ตัวนี้มันสามารถจะข้าม blood brain barrier หรือว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองของสมองเนี่ยได้ดีมาก การที่มันข้ามเข้าไปในสมองได้ดีเนี่ยคือดูดซึมเข้าไปได้ดีแล้ววิ่งเข้าไปสมองเนี่ยมันก็จะไปช่วยกล่อมให้เรารู้สึก relax สบายแล้วก็อยากจะนอนและทำให้เรานอนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง โดยเขาเจอว่าแมกนีเซียม threonate เนี่ยนะครับมันสามารถจะข้าม BBB หรือว่า blood brain barrier ได้ดีกว่านะครับถามว่าข้ามไปแล้วเนี่ยมันเข้าไปทำอะไรหรอ เขาเจอว่ามันเข้าไปกระตุ้นการทำงานของ GABA ครับ GABA เนี่ยอาจจะเคยได้ยินบ่อยเนาะคือ GABA เนี่ยเป็นสารที่ทำให้ร่างกายเรารู้สึก relax รู้สึกสงบ รู้สึกสบายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เคยกิน GABA หรือว่าอาหารที่นมหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เขามีการ add GABA เข้าไปแล้วเขาจะมักจะทำโฆษณาว่าอ๋อมี GABA ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายหลับง่าย ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่ามันเป็นสารที่ทำให้ร่างกายรู้สึกสบาย relax การที่เราจะนอนหลับได้เนี่ยร่างกายมันต้องเข้าสู่ภาวะ relax ภาวะแบบ turn off อะรู้สึกอยากพักผ่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าแมกนีเซียม threonate มันไปช่วยเสริมการทำงานของ GABA มันก็เลยทำให้ร่างกายเนี่ยเข้าสู่โหมดพักผ่อนและหลับได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอีกตัวหนึ่งคือแมกนีเซียม bisglycinate หรือว่าบางคนอาจจะเจอในรูปของแมกนีเซียม glycinate มันคือตัวเดียวกัน คือกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะแตกตัวมันเป็นแมกนีเซียมกับไกลซีนนะครับไกลซีนคือ amino acid ตัวหนึ่ง เจ้าไกลซีนกับแมกนีเซียมเนี่ยครับมันร่วมกันทำงานเนาะมันก็จะไปช่วยให้การทำงานของเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายรู้สึก relax เนี่ยมันทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับคนละ mechanism คนละกลไกกับแมกนีเซียมอีกตัวหนึ่งแต่ว่า ทั้ง 2 ตัวนะครับเข้าไป ช่วยในกระบวนการทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย ไปช่วยร่างกายบิวโหมดที่อยากพักผ่อนแล้วก็รู้สึกสงบ แล้วทำให้เราเข้านอนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถามว่าถ้าเกิดเราอยากกินแมกนีเซียมเนี่ยเราไม่ต้องกินอาหารเสริมได้ไหมได้นะครับ ในอาหารทั่วไปเนี่ยมีแมกนีเซียมอยู่นะครับ แล้วเราก็สามารถจะหาซื้อได้กินทุกวัน ถามว่ามีเยอะในไหนแมกนีเซียมเนี่ยนะครับมีเยอะในนี่ถั่วเปลือกแข็ง คือแอลมอนด์มะม่วงหิมพานต์ถั่วลิสงเนี่ยครับกินได้เลยมีแมกนีเซียมเยอะนะครับถั่วเหลืองมีแมกนีเซียมเยอะ พวกธัญพืชอย่างเมล็ดฟักทอง chia seed เนี่ยครับมีแมกนีเซียมเยอะ ต้องสังเกตว่าพวกเป็นแนวแบบเมล็ดอะไรนะครับ พวกถั่วเนี่ยเนาะจะมีแมกนีเซียมอยู่เยอะ ผักใบเขียวรวมไปถึงนมนะครับก็มีแมกนีเซียมเยอะ เพราะฉะนั้นเราสามารถจะกินพวกนี้ให้มากยิ่งขึ้นเพียงพอเนี่ยเราก็จะได้แมกนีเซียมเพียงพอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า ไม่ค่อยได้กินพวกนี้เลย หรือว่าไม่ชอบกินแล้วรู้สึกไม่มั่นใจว่าเราได้แมกนีเซียมพอหรือเปล่าเนี่ยแล้วอยากจะกินอาหารเสริมก็กินได้นะครับ ถามว่าควรจะกินรูปแบบไหนก็เชียร์ให้กินแมกนีเซียมตัวที่ร่างกายดูดซึมได้ดีก็คือ glycinate กับ threonate นะครับโดสล่ะ อย่างที่บอกไปร่างกายเนี่ยต้องการ อยู่ที่ range 300 ถึง 400 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ควรจะกินเกินกว่านี้นะครับ ตามเลยไม่เกิน 350 มิลลิกรัม แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราขาดแมกนีเซียมเยอะหรือน้อย ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเราก็ได้แมกนีเซียมจากอาหารอยู่แล้วเนาะ ก็อาจจะไม่ต้องกินเต็มสูบก็ได้ กินแค่ลดลงมาหน่อยนะครับ อาจจะเหลือโดสแค่ประมาณช่วง 100 ถึง 200 มิลลิกรัม แค่เสริมเข้าไปให้ มั่นใจว่าเราได้แมกนีเซียมเพียงพอนะครับ ที่สำคัญกว่าคือเมื่อมันเป็นอาหารเสริมนะครับ อยากจะพูดถึงประเด็นอาหารเสริมนิดนึง อาหารเสริมมันไม่ใช่ยา เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่ควบคุม ความปลอดภัย รวมไปถึงงานวิจัยที่มารองรับอาหารเสริมกับยาเนี่ย ความ strict เนี่ยมันน้อยกว่ามากนะครับทุกคนนั้นจะเห็นว่ามีอาหารเสริมขายกันเกลื่อนเลย การควบคุมเนี่ยมัน เข้มงวดเข้มข้นน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงในการกินอาหารเสริมเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ผู้บริโภคนะครับ ถามว่าแล้วผู้บริโภคเนี่ยควรจะเลือกอาหารเสริมยังไง ต้องบอกว่าถ้าจะกินอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับ รวมถึงแมกนีเซียมด้วยเนี่ยครับควรจะ อ่านฉลากครับว่าในผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้าง อย่างที่หนึ่งเราควรจะรู้ว่ามันมี ingredient อะไรบ้าง เพราะอาหารเสริมที่บอกว่ากินเข้าไปแล้วได้แมกนีเซียมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เจ้าแมกนีเซียมตัวนั้นแน่นอน มันจะมีสารอื่น ๆ ที่เป็นสารเจือปนอยู่ด้วย และเราอาจจะแพ้ไอ้เจ้าสารเจือปนก็ได้นะครับ อ่าน label ยังไม่พอไอ้ที่บอกว่าอยู่ใน label นั้นนะจริงๆ แล้วมันมีจริงตามใน label บอกหรือเปล่านะครับ อันนี้มันก็จะรับรองได้จากการที่แบรนด์นั้นเนี่ยมี third party มาตรวจสอบว่าเฮ้ยมันมีสารที่บอกใน label นั้นน่ะ ตัว 1 ตัว 2 ตัว 3 จริงไหมมีปริมาณนั้นจริงไหม ถ้าบริษัทไหนนะครับโชว์เลยว่าโอ้บริษัทฉันมี certificate มีการตรวจ มี third party เข้ามาตรวจ แล้วก็รับรองอยู่เรื่อยๆ สม่ำเสมอ ไม่ใช่ตรวจโอ้โหปีแรก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยขายอีก 5 ปีแล้วไม่มีการตรวจอัปเดตเลยเนี่ยก็อาจจะไว้ใจไม่ได้ความน่าเชื่อถือก็อาจจะลดลงนะครับนั่นคือข้อมูลในเรื่องของ branding ที่ผู้บริโภคเนี่ยควรจะดูนะครับแล้วในกรณีของแมกนีเซียมเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่าแมกนีเซียม threonate กับแมกนีเซียมไกลซิเนตเป็นตัวที่ดูดซึมดีแล้วเราไม่ค่อยแพ้ หลาย ๆ เจ้าจะมีการ add แมกนีเซียมตัวอื่นเข้าไปด้วยนะครับ หลายตัวเลยไม่ว่าแมกนีเซียมคาร์บอเนตแมกนีเซียมคลอไรด์แมกนีเซียมกลูโคเนตแมกนีเซียมออกไซด์ถ้าคุณเจอ 4 ตัวนี้ใน label อาจจะระวังไว้นิดหน่อย เพราะว่า 4 ตัวนี้มันอาจจะดูดซึมได้ไม่ดีเท่า แล้วถ้าเกิดว่าร่างกายคุณไม่ตอบสนองกับมันดีเท่าไหร่เนี่ย คุณอาจจะคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ท้องเสียได้เพราะสารเจือปนนั่นเอง บางเจ้าเนี่ยอาจจะมีการเคลมเลยว่าโอ้ยไม่มีพวกนี้เจือปน ก็อาจจะปลอดภัยกว่าในเรื่องของ side effect นะครับเพราะฉะนั้นอ่าน label ให้ดีนะครับ และถ้าเกิดว่าใครมีโรคประจำตัวปรึกษาคุณหมอก่อน กินแมกนีเซียมก็จะดี เพราะว่ามันอาจจะไปกระทบกับการดูดซึมไอ้ตัวยา หรือว่าอาจจะไปเป็นปริปักษ์กับตัวยาก็ได้ใครจะรู้นะครับ เพราะฉะนั้นปรึกษาคุณหมอก่อนที่จะกินอาหารเสริมใดๆก็ตามรวมถึงแมกนีเซียมครับอ่ะนั่นพูดถึงแมกนีเซียมจบไปนะครับ มาดูอีก 2 ตัวครับ เป็นตัวแถมนะอะพิจีนินครับค่อนข้างโด่งดังมากเลยนะในโลกตะวันตก เพราะว่านอกจากจะช่วยเรื่องการนอนหลับแล้ว จริงๆเขาโด่งดังมาจากการที่เป็น anti cancer เลยนะครับ เพราะว่าอะพิจีนินเนี่ยมีฤทธิ์เป็น antioxidant แล้วก็ anti inflammatory คือลดการอักเสบ แล้วก็สามารถให้จัดการกับ free radical ได้ พูดชื่ออะพิจีนินเนี่ยคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นว่าเฮ้ย ชาคาโมมายล์คนอาจจะคุ้นหูมากยิ่งขึ้น เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอะพิจีนินเนี่ย เรียกว่าเป็นสารที่อยู่ในคาโมมายล์นะครับในดอกคาโมมายล์ที่สามารถจะเอามาสกัดเป็นชา เราคุ้นหูอยู่แล้วว่าดื่มชาคาโมมายล์ทำให้เรารู้สึก relax รู้สึกสงบ แล้วก็ช่วยในการนอนหลับ เพราะฉะนั้นอะพิจีนินเนี่ยถึงช่วยในการนอนหลับได้เช่นกัน mechanism ของมันเนี่ยคล้ายๆกันกับแมกนีเซียมนะครับ คือมันไปเสริมการทำงานของ GABA แล้วก็ไปเสริมการทำงานของเมลาโทนินนั่นเอง ถามว่าอะพิจีนินจริงๆแล้วมันคืออะไร โดยทางเคมีแล้วนะครับอะพิจีนินเนี่ยมันเป็นสารกลุ่มฟลาโวนซึ่งมันคือ subset ของสารกลุ่มฟลาโวนอยด์เวลาเราได้ยินว่าสารกลุ่มฟลาโวนอยด์เนี่ยมักจะ sense ได้เลยว่ามันน่าจะเป็นสารที่มีประโยชน์ ดูเป็นสมุนไพรดีกับร่างกายนะครับ เจอเยอะในไหน นอกจากในคาโมมายล์จะมีอะพิจีนินอยู่เยอะแล้วเนี่ยครับ ในผักบางประเภทและผลไม้บางประเภทมีเยอะมากนะครับ ขึ้นช่าย celery หรือขึ้นช่ายเนี่ยมีเยอะมากเรียกว่าเยอะเยอะสุดๆไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กินน้ำสกัดเย็นอะแล้วมีการ add celery ขึ้นช่ายเข้าไปเนี่ยมีประโยชน์นะครับ กินได้เลยจริงๆฝรั่งเนี่ยเขากินขึ้นช่ายเป็น snack เลยนะครับแบบเหมือนกับแครอทอ่ะแล้วก็แตงกวาเนี่ยเขาก็จะแทะ celery หรือว่าขึ้นช่ายเล่นเป็น snack มันได้ประโยชน์นะครับผักโขม ก็มีอะพิจีนินเยอะ ผลไม้หลายตัวเลยนะครับ มีอะพิจีนินเยอะนะครับมะละกอ ส้มมะม่วงทับทิมเชอรี่ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยมีอะพิจีนินเยอะ เพราะฉะนั้นกินได้เลยครับ ก็จะช่วยในการนอนหลับเนาะอย่างที่บอกไปผลพลอยได้คือ antioxidant แล้วก็ anti-inflammatory ถามว่าถ้าอยากจะกินเป็นอาหารเสริมแนะนำไม่ต้องเยอะเกินไปครับ ประมาณ 50 มิลลิกรัมกำลังดีนะครับ ไม่เยอะเกินกินได้ทุกวันนะครับ และถ้าเกิดกินเยอะเกินไปเนี่ยด้วยความที่มันทำให้ร่างกายรู้สึก relax รู้สึกสงบมาก ถ้ากินเยอะเกินร่างกายอาจจะสงบเกินไป คือร่างกายอาจจะรู้สึกเหนื่อย หรือบางทีอาจจะทำให้ร่างกายรู้สึกเมื่อยล้าได้ด้วยนะครับ เป็น side effect ของมัน เพราะฉะนั้นถ้ากินเนี่ยก็ต้องระวัง แล้วก็เขาเจอว่าอะพิจีนินเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการกดการผลิต เอสโตรเจนทำให้การผลิตเอสโตรเจนเนี่ยน้อยลง ซึ่งไม่เป็นผลดีกับทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ เพราะทำผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่ผลดีเรื่องทำให้ฮอร์โมนสวิงมันจะไม่ค่อยดีนะครับสำหรับผู้ชายเนี่ยการที่มีเอสโตรเจนน้อยเกินไปเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ เพราะว่าการทำงานของสมองเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพลดน้อยลง เพราะฉะนั้นรู้ว่าอะพิจีนินมันดี แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะอัดอัดอัดเข้าไปกินในปริมาณที่พอเหมาะตามที่ recommend ครับ50 ไม่เกิน 50 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยน่าจะกำลังดี หรือว่าเลือกกินจากอาหารตามธรรมชาตินะครับ อย่างบอกไปแล้ว celery กินเข้าไปเลยครับ อีกตัวหนึ่งคือธีอะนีนธีอะนีนจริงๆแล้วมันเป็นกรด amino acid ที่ร่างกายเนี่ยสร้างไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นกับร่างกายด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เจอว่ากินธีอะนีนเข้าไปเนี่ยมันช่วยเหมือนกันทำให้ร่างกาย relax ผ่อนคลายครับ ช่วยลดความเครียดได้ด้วยนะครับ ถามว่าเจอเยอะในไหน เจอในชาเขียว ชาดำ แล้วก็เจอในชาอูหลงนะครับค่อนข้างเยอะเจอในเห็ดด้วย รสชาติของมันเนี่ยก็จะมีความอูมามิคือแบบเพิ่มความอร่อยเข้าไปนะครับเขาเจอว่ามันไปกระตุ้น GABA เหมือนกัน ทำให้ร่างกายรู้สึก relax แล้วก็เจอว่าจากการทดลองเนี่ยเจอว่าการที่เราได้รับไอ้เจ้าธีอะนีนเข้าไปเนี่ยจะ trick สมองให้เข้าสู่ในช่วงคลื่น alpha wave คือช่วงที่ relax นะจากสมองที่มัน active active เนี่ยอยู่ช่วงแกมมาอะไรเงี้ยกำลังโฟกัสเลย การที่เราได้รับธีอะนีนจะทำให้สมองเนี่ย relax แล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ ถามว่ากินเนี่ยวันหนึ่งไม่ควรจะเกิน 100 ถึง 300 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ข้อควรระวังของธีอะนีนเขาเจอว่า บางทีกินธีอะนีนเข้าไปเยอะๆเนี่ยทำให้เราฝัน เป็นตุเป็นตะฝันเยอะมากบางทีฝันร้ายด้วยซ้ำหรืออาจจะทำให้เราละเมอ เรียกว่า night walk เนี่ยนะครับได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นคนขี้ละเมอ ก็การกินธีอะนีนก็ควรจะระวังนิดนึงเพราะเราอาจจะละเมอไปทำอะไรก็ได้แล้วอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับตัวเรานะครับพูดถึง 3 ตัวไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับอยากจะสรุปให้ฟังนิดนึงเป็น final verdict นะครับว่า 3 ตัวนี้จริงๆแล้วมันก็คืออาหารเสริม มันไม่ใช่ยาเนาะการกินอาหารเสริมเนี่ยอย่างที่บอกว่าควรจะระมัดระวังเพราะว่า หน่วยงานที่ดูแลกำกับมันไม่ได้เข้มงวดเหมือนกับยาความเสี่ยงมันลงที่ ผู้บริโภคนะครับเลือกให้ดีอ่าน label ดูความน่าเชื่อถือของแบรนด์นะครับแล้วถามว่า 3 ตัวนี้ปลอดภัยไหมจริงๆอ่ะ overall ต้องบอกว่าปลอดภัยเพราะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราควรจะรู้คือมันไม่ใช่การนอนหลับนะครับทุกคนมันไปช่วยเสริมฤทธิ์การทำงานของสารเคมีบางตัวในร่างกายหรือฮอร์โมนบางตัวในร่างกายอย่างเช่นกาบาแล้วก็เมลาโทนินทั้งกาบาและเมลาโทนินมีส่วนร่วมที่ทำให้เรานอนหลับได้ดีเพราะมันเป็นสารบิวให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในโหมดอยากพักผ่อนผมเคยแชร์ไปและเล่าไปนะครับว่าการที่เราจะนอนหลับได้เนี่ยมันมี2กลไกที่ทำงานเสริมกันกลไกแรกคือกลไกในการบิวร่างกายที่ทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนปิดสวิตช์ในการทำงานและนะครับเมื่อไหร่เรารู้สึกสงบอยากพักผ่อนเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยหลับได้ง่ายขึ้นกลุ่มนี้ก็คือพวกกาบาเมลาโทนินนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือสารง่วงคือเราจะหลับได้เนี่ยร่างกายเราต้องแบบอ่อนเพลียแล้วก็ง่วงครับสารง่วงคืออะดีโนซีนนะครับต้องมีทั้งสารบิวและสารง่วงในปริมาณที่พอเหมาะร่างกายเราจะเข้าสู่โหมดการนอนหลับที่มีประสิทธิภาพ อาหารเสริมเหล่านี้ทั้ง3ตัวโดยเฉพาะแมกนีเซียมเนี่ยนะครับมันไปช่วยทำให้ กระบวนการบิวเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมันไม่ใช่ยานอนหลับอันนี้คืออยากให้รู้ไว้นะครับซึ่งการกินปลอดภัยและช่วยส่งเสริมแต่ที่อยากจะบอกคืออย่าไปพึ่งมันทั้งหมดผมก็ยังอยากชวนทุกคนเนี่ยให้พึ่งการดำเนินชีวิตที่ healthy แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยมันรู้สึกง่วงรู้สึกอยากพักได้ด้วยตัวเอง ตามวิถีธรรมชาติตามนาฬิกาชีวิตเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เป็น permanent solution นะครับถามว่าทำยังไงตื่นเช้ามา รีบออกไปเจอแสงแดดเลยตอนที่เราตื่นนะครับสัก 10-15 นาทีดีครึ่งชั่วโมงได้จะยิ่งดีเพื่อเป็นการให้แสงเข้าดวงตาบอกไปเลยว่านี่ตอนเช้าพอกลางคืนเนี่ยร่างกายมันจะหลั่งสารบิวที่ทำให้รู้สึกอยากพักผ่อนเนี่ยได้ในปริมาณที่เหมาะสมเองนะครับปริมาณฮอร์โมนเนี่ยมันจะหลั่งได้ดีเนาะแล้วตอนกลางคืนเนี่ยเลี่ยงแสงที่เป็นแสงสีขาวเป็นแสงสีฟ้านะครับพยายามอยู่ในแสงสีเหลืองเยอะๆมากกว่านะครับเพราะว่าแสงสีฟ้ากับแสงสีขาวเนี่ยมันเป็นศัตรูร้ายของไอ้เจ้าสารบิวทำให้เรารู้สึกอยากพักผ่อนนะครับเป็นตัวร้ายทำให้เรานอนไม่หลับแล้วก็เลี่ยงพวกคาเฟอีนแล้วก็แอลกอฮอล์หลังจากบ่าย 2ไปนะครับก็จะเป็นการช่วยได้เพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยเป็นศัตรูร้ายของเจ้าสารง่วงครับเพราะฉะนั้นพยายามกำจัดศัตรูที่มาทำให้สารง่วงและสารบิวอยากพักผ่อนเนี่ยมันทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันก็ทำให้นาฬิกาชีวิตของเราเนี่ยทำงานได้ดีแล้วเราก็จะเข้านอนได้ง่ายขึ้นนอนหลับสนิทขึ้นนอนได้ยาวขึ้นตื่นมารู้สึก fresh ขึ้นได้ตามวิถีธรรมชาติก็จะดีกว่าแต่ถ้าใครรู้สึกว่าพยายามทำแล้วยังเจอปัญหาก็ลองพึ่งไอ้เจ้า3ตัวนี้ดูครับเขาเรียกว่าเป็น sleep cocktail คือแมกนีเซียมอะพิจีนินแล้วก็ธีอะนีนยังไงลองไปทดลองด้วยตัวเองแล้วค่อยๆทดลองจากโดสต่ำๆไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอ side effect หรือแพ้เนี่ยควรหลีกเลี่ยงทันทีเพราะแต่ละคนตอบสนองกับสารเหล่านี้ไม่เหมือนกันใช้อาหารเสริมได้แต่ก็ควรจะมีความรู้แล้วก็ระวังในการเลือกใช้ด้วยครับจะเป็นประโยชน์กับเราครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, eye opening for your ears.